เปิดบ้านสุดเรียบง่ายไพรวัลย์ครั้งแรกเคลียร์ทุกดราม่ารับรู้สึกน้อยใจแจงตาเศร้าล่าสุดนิกกี้ณฉัตรพาไปเปิดบ้านไพรวัลย์ที่จันทบุรีเป็นครั้งแรกหลังเกิดกระแสดราม่าหนักอย่างต่อเนื่องโดยไพรวัลย์เผยว่าสาเหตุที่ไม่อยู่ที่จันทบุรียอมรับมาหลบดราม่าและได้โอกาสทบทวนอะไรหลายๆอย่างเพียงแต่ว่าในวันที่เรารู้สึกแย่ก็มีพี่ป้าหลานที่สามารถทำให้เรารู้สึกว่าสามารถ move จากดราม่าได้ส่วนที่หลายคนมองว่าตาเศร้านั้นอาจจะเพราะทำเลสิกกลับมาด้วยพร้อมกันนี้ไพรวัลย์พาไปดูบ้านใหม่ที่เพิ่งสร้างให้คุณพ่อคุณแม่โดยบริเวณนอกของบ้านจะเป็นซุ้มเลี้ยงไก่ส่วนบริเวณด้านหน้าของบ้านจะมีสองห้องนอนและมีห้องคุณพ่อคุณแม่อยู่ชั้นข้างล่างรวมถึงมีมุมอ่านหนังสือและมุมที่ไลฟ์สดซึ่งบ้านที่ตนเองสร้างดูเหมือนว่าจะใหญ่และแพงแต่ความจริงแล้วมันถูกสร้างในราคาถูกมากกว่าครึ่งเพราะคุณพ่อคุณแม่และคุณลุงเป็นช่างส่วนคอนโดที่อยู่รัชดาเป็นห้องที่เช่าอยู่และไม่ได้ซื้อจากนั้นนิกกี้มานั่งคุยกับไพรวัลย์ถึงกระแสดราม่าที่ผ่านมาซึ่งก่อนหน้าทิดเอกมีแต่คนรักแล้วทำไมวันหนึ่งมีแต่คนว่าเกิดอะไรขึ้นด้านไพรวัลย์เปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวว่าส่วนตัวมองว่ามันต้องเป็นจุดหนึ่งที่บางทีเราก็เลือกอะไรบางอย่างในความที่คนชื่นชอบเยอะเราไม่สามารถทำอะไรบางอย่างเพื่อตอบสนองความพึงพอใจของคนเยอะๆที่ชอบเราได้เพราะฉะนั้นมาถึงจุดหนึ่งเราต้องเลือกว่าเราจะตอบความพอใจของคนเพื่อรักษากลุ่มคนที่ติดตามเราไว้หรือเราจะทำอะไรบางอย่างแม้ว่าเราจะรู้ว่าขัดใจคนพวกนั้นแต่เราเลือกที่จะเป็นตัวของตนเองแต่ความเป็นตนเองมันดันอินดี้มากไปอยากเป็นตัวของตนเองให้มันชัดจนความชัดมันทำให้รู้สึกว่าคนที่ตามเราเขาไม่ได้ถูกตอบสนองในสิ่งที่เขาต้องการเขาคิดว่าเราหยิ่งเราไม่เหมือนเดิมมีกระแสโจมตีมากขึ้นเพราะเราฟังเสียงคนเหล่านั้นน้อยลงยอมรับว่าอันนี้รู้สึกน้อยใจคือคนลืมสิ่งที่เราทำไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นการคอเอาหรือการพูดเพื่อสังคมหรือการกระทำอะไรบางอย่างทั้งที่ตอนเป็นพระและตอนหลังศึกสำหรับเรื่องที่โดนบูลลี่นั้นส่วนตัวรู้สึกว่าต่อให้ตนเองเป็นคนสาธารณะและมีคนรู้จักระดับหนึ่งก็รังแกไม่ได้และเราก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องตนเองแต่พอปกป้องตัวเองกลายเป็นว่าเราในฐานะที่มีคนตามเยอะก็ไปรังแกคนที่วิพากษ์วิจารณ์เราโดยตัวเองไม่ได้มองว่าเป็นการวิจารณ์เพราะถ้าเป็นการวิจารณ์มันต้องมีเหตุผลแต่หลายครั้งมันคือการบูลลี่ซึ่งทุกคนก็มีจิตใจอาจจะด้วยความที่อารมณ์โกรธมันมากไปก็ทำให้สารที่สื่อแทนที่มันจะนุ่มนวลกว่านี้มันไม่นุ่มนวลยอมรับว่ามีคนแนะนำให้ฟ้องแต่ตนเองรู้สึกสงสารเพราะบางคนไม่ได้มีความพร้อมในเรื่องของการเสียค่าปรับก็เหมือนเราไปรังแกเขา ด้านประเด็นดราม่าเรื่องเรทราคาค่าออกงานนั้น ด้านไพรวัลย์เผยว่าตนเองไม่แน่ใจว่าดราม่านี้ก่อนบวชหรือหลังบวช ซึ่งทุกครั้งที่คุยงานจะไม่ได้คุยเอง ให้ทีมงานเป็นคนคุย ซึ่งถ้าจะใช้งานตนเองตอนเป็นพระ ไม่ให้ค่าตัวก็ไม่เป็นไร แต่อยากให้เห็นใจลูกศิษย์และทีมงานตนเองด้วยเถอะ แล้วตั้งแต่มีดราม่าคนติดต่อมาวันหนึ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ สาย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ